นี่ร้อยห้าสิบเลยเนี่ยผมทีเดียว
เผลอๆไม่ตัดสติ๊กเกอร์เลย
นะ
ร้อยห้าสิบ
นะ
โอ้โหโหดแท้
ผมไม่รู้อะผมโหดเลยอะผมร้อยห้าสิบเลยอะมันดึงห้าร้อยห้าสิบไหวเนี่ยไอ้นี่เฮ้ย
นี่คือร้อยห้าสิบเลยเหรอ
หลานผมมัน
เท่าไหร่กี่ปอนด์เนี่ยร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
อลังก๋วยเตี๋ยว
อ่า
เออ
หลานผมมันกินก๋วยเตี๋ยวเยอะ
อลังก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวเดียวจะชอบ
เออเอ้ ยพิเศษอย่างเดียว ธรรมดาไม่ต้อง เดี๋ยวเวลามันมันกินหญิง เดี๋ยวจะรู้เอ
เนี่ยเนี่ยเราพาเราก็พาหลานไม่ดีอย่างนี้อีกแล้ว
อ นายเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โธ่ โธ่
จะเป็นคนดีของเธอ
อ่าเห็นไหม
นี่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 
แป๊กแล้วแป๊กแล้วแป๊กแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย ทางนู้นไปแล้ว
ยังยังนี่ยัง ตรงข้ามตรงข้ามนี่ไหวไหว
อืม ดูแลเธอให้ดีที่สุด
โอ้ใส่ใส่กับผมก็ผมนี่หว่า
ไอ้ยนี่ตัวนี้เออ
อืม
นี่นะแรงมันเหลือโอ้โหรุ่นนี้
เออเดี๋ยวดูพ่อเนี่ยดู
ไม่ใช่หน้าแดงแรงไม่ออก
ดูพ่อ
หน้าแดงแล้ว
อืม เอาให้แป๊กเลยหนู อัดไว้อัดเข้าไปหน้าเอ๊ะเหลือตัวสุดท้ายนะแป๊กหมดเลยตัวไหนไม่แป๊กอะอัดให้แป๊ก
ข้างนอกแป๊กหมดยังแป๊กหมดแล้วเนี่ย
แป๊กหมด เดี๋ยวตัวสุดท้ายเนี่ยแป๊กไม่แป๊กเดี๋ยวก็รู้ข้างใน อ่า ข้างในตัวนี้
อ่าตัวนี้ตัวนี้
อ่ะ
เอามือชี้ดิ
อุปกรณ์มาอุปกรณ์มาแล้ว
อืมพ่อจัดการให้ไม่ต้องกลัว
ตัวนี้แม่ง
ขาดคือขาดอัดไปเลย
ตัวนี้แม่ง
ตัวนี้ไม่ทำไมไม่มีแป๊กวะ
เออตัวนี้แม่ง
ตัวเดียวด้วยนะ
ยืดเปล่าวะ
อะยืดป่ะมันอัดไป
เอออัดไปเลย ไปเลยเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออเออ
น่าจะยืด
ตัวเดียวด้วยนะมันมันอัดมันอัดนิ่มๆเลยนะ
ตัวเดียวเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย ตู้เรียบร้อย
เอาโอเค ขาด
ขาดป่ะ
ขาด หืม ขาดตัวนี้ตัวนี้